คือ เอาง่ายๆนะ สมาธิคือยาว สมาธิคือสติที่ยาวต่อเนื่อง สติที่จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเนื่อง อ่า แล้วก็สติ สติคือสมาธิระยะสั้นที่ต่อเนื่องกับ อาจจะสิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า คือ คือมัน มันเหมือน มันเหมือนคนละด้าน แต่ว่าทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย อธิบายแบบนี้ดีกว่า อ่า อย่างศาสนาพุทธสอนให้มีสติในกายใช่ไหมอ่า สมมุติว่าสติอ่ะ มีสติเอา เอาพื้นฐานก่อน ลมเข้าลมออกคือหนึ่งกับสองใช่ไหมอ่า รู้ลมหนึ่งเข้ารู้ลมสองออกอย่างเงี้ย อ่า หนึ่งกับสอง อ่า รู้สติคือ อ่า ยืนเดินนั่งนอน อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า ยืนก็รู้ว่ายืน นั่งก็รู้ว่านั่งนอน เดินก็รู้เดินนอนก็รู้ว่านอน อ่ะ แล้วก็มีคู้เหยียดอะไรอิริยาบถอื่นๆเนี่ย อันนี้คือสติพื้นฐาน คือเราอยู่กับอะไรก็ได้ แต่ว่าเรารู้ว่าขณะเนี้ยเรามีกับ อ่า กายตรงนี้อยู่ ทำอิริยาบถนี้อยู่ เออ คือสติ อ่า ประมาณอย่างนี้ แต่ถ้าสมาธิก็คือ อ่า เราจะอยู่แบบอัน อันเดียวอ่ะ อ่า เราจะแช่อยู่อันเดียวอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่าในสมาธิก็ต้องมีสติไง แต่ว่าเราจะอยู่แบบแช่นานๆอย่างเงี้ย คราวนี้แช่นานๆมันก็มีหลายระดับ อ่า ระดับ อ่า ระดับ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ระดับยังไม่มี ฮอร์โมนหลั่งออกมา คือลำดับเริ่มต้น อ่า สมมุติเริ่มต้นสมาธิ อ่า ฌานหนึ่ง ฌานสอง อ่า สมมุติว่า อ่า รู้ตัวว่านั่งอยู่อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็กำหนด อ่า กายนั่ง สมมุตินะ พูดว่ากายนั่ง กายนั่ง หรือว่าไม่ต้องกำหนดคำก็ได้ อ่า อ่า นั่งอยู่ นั่ง คือรู้ว่าตัวเองนั่งอยู่อ่ะ แต่ไม่ได้พูดเป็นคำอย่างเงี้ย อ่า ทำไปเรื่อยๆ พอทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นหนึ่งกับสอง ฌานหนึ่ง ฌานสอง ใช่ไหม อ่า พอฌานสามปุ๊บเนี่ย พอมันทำไปเรื่อยเนี่ย เอ่อ จิตมันจะไปจดจ่อกับสมอง คือสมองมันทำงานที่เดียวอ่ะ ไม่ใช่ว่าจิตจดจ่อแบบ แบบว่ามันต้องไปจี้ตรงใดตรงหนึ่ง หมายความว่าสมองมันทำงานอย่างเดียวอ่ะ คือจิตจดจ่อ พอจิตจดจ่อปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าไป เอ่อ หลั่งไอ้ เขาเรียกอะไรนะ พวกฮอร์โมนที่ว่า เอ่อ เอนโดรฟินอ่ะ ออกมา อ่า อันนั้น พอสมองไปที่ เอ่อ มันหลั่งออกมาใช่ไหม มันก็คือฌานสาม คือเกิดปิติอ่ะ ทำศาสนาก็เรียกว่าเกิดปิติ อ่า แต่ในขณะนั้นเราก็สามารถใช้สติไปดูว่า อ๋อ นี่มันเกิดปิติได้นะ อ่า อันนี้ก็คือ เอ่อ ธรรมานุปัสสนา มันจะมี มันจะมีค่อยๆหยาบไปแล้วค่อยไปละเอียดนะ แต่ถ้าละเอียดกว่านั้นก็คือลมหายใจมันจะดับ ลมหายใจมันจะดับ แต่ดับนานไม่นานแล้วแต่นะ อ่า แล้วมันก็จะเกิดแบบว่า คือเหมือนจะมันจะสว่างข้างในจากสมองอ่ะ อ่า แต่มันอาจจะเป็นแบบสีแดงๆหน่อยอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นสี น้ำม่วงๆ แล้วแล้วแต่สีมันจะ คือเหมือนข้างในมันรับรู้สีได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตาก็ได้ไง เออ อธิบายไงดี คือ คือมันมีแล้วกัน เออว่ามันมีแล้วกัน แต่ว่ามัน มัน มัน เอ่อ มันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันแต่ละคน คือที่เขาบอกว่าฌานหนึ่งฌานสองเนี่ยมันจะมีคำอธิบายคือว่าถ้าหนึ่งกับสองเนี่ยมันยังจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันยังเมื่อยมันยังแบบว่าเอ่อมันยังปวดหลังปวดขาชาเหน็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมองมันทำงานหลายอย่างคือสมองเราอย่างเงี้ยว่าเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยสมองมันทำงานหลายอย่างนึกออกไหมมันทำงานหนึ่งนั่นทีนั่นนี่ทีนี่ทีคือมันไปรับรู้กายเนี่ยเป็นหลัก แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำฌานเนี่ยเรารักษาฌานได้เนี่ยพอระดับสามขึ้นไปเนี่ย สมองมันจะไปอยู่ที่เอนโดฟินที่มันหลั่งอ่ะ อ่าพอเอนโดฟินที่มันหลั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลจากสมองลงมาที่แถว แกนเขาเรียกอะไรอ่ะ คือคือกระดูกสันหลังนี่มันมีแกนมันก็จะไหลลงมามันก็จะแบบวูบวูบที่หลังเนี่ยแล้วพอพอมันวูบวูบเสร็จปุ๊บมันก็มันก็จะมันก็จะคล้ายๆว่ามันก็จะลืมมันไม่ใช่ลืมหรอกมันเจ็บปวดอยู่แต่มันเหมือนเหมือนมันมันไปอยู่ที่คือมันไปอยู่ตรงที่มันไม่เจ็บแล้วก็คือตรงที่ว่ามันมันไปรับรู้ความสุขที่เกิดจากฮอร์โมนที่มันหลั่งจากสมองออกมา เออ พออันนี้คือฌานสามไปอยู่ที่ตรงนั้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมามากๆอย่างเงี้ย มันก็มันก็อยู่ไม่ได้นะเออสมมุติว่าแบบ อยู่ๆมีอะไรมาตีอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมหรืออะไรตกใส่อย่างเงี้ยมันก็เจ็บใช่ป่ะอ่ามันก็จะไปอยู่ตรงนั้นอีกอ่า เพราะฉะนั้นคนที่เอ่อ เอ่อทำสมาธิได้มันต้องอยู่ในที่ที่ ที่อะไรนะช่วงแรกก็ต้องสงบพอสมควรอย่างเงี้ย อ่า แต่มันก็มีข้อยกเว้นอีกอ่า คือมันจะมีสมาธิแบบว่าอยู่กับที่กับสมาธิแบบเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย อ่าเคลื่อนไหวก็สามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้แต่ว่า มันจะมีวิธีฝึกอยู่แต่มันจะยากกว่าหน่อยนึงอ่า คือคือสมมุติว่าเราเราเราเอ่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหวบางอย่าง อ่าแล้วก็แบบเคลื่อนไหวต่อเนื่องอ่ะ จนแบบว่าเรา เราลืมการเคลื่อนไหวไปเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ายังการกายยังเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่าจิตน่ะ ไม่อยู่กับไม่อยู่กับการเคลื่อนไหวแล้วมันก็จะเข้าไปถึงสามได้เหมือนกัน อ่ามันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับ การฝึกอ่า เหมือนสติอ่ะ อ่าสติเนี่ยที่เขาบอกว่ายืนเดินนั่งนอนใช่ป่ะ อ่า เราอาจจะแบบว่าอ่า เขาเรียกอะไรนะ เดินก็ได้ สมมติเรานึกถึงว่าเราเดินที่ทะเลอ่ะ เราไปเดินที่ทะเลแล้วแบบมีเสียงคลื่นแล้วไม่มีเสียงอะไรเสียงดังอะไรรบกวนเนี่ยเราเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวานั่นมันก็เกิดสมาธิได้มีความสุขได้แต่ว่ามันจะต้องแบบเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือมันต้องมันต้องสภาวะมันต้องเหมาะ แต่ถ้าถ้าคนที่แบบเก่งแล้วสภาวะข้างนอกไงก็ได้ อ่าแต่ถ้าคนที่แบบว่าฝึกใหม่ๆนะมันต้องมีสภาวะข้างนอกคือต้องสบายพอสมควรไม่ใช่แบบโอ้โหยุงมารุมกัดอย่างเงี้ยนะ เออหรือว่าแบบโอ้โหร้อนมากๆอย่างเงี้ย มันก็มันก็มันก็ยาก คือคนที่ว่าไม่เคยฝึกอะไรเลยแล้วก็แบบใช้ชีวิตปกติอ่ะ คือเขาจะมีอะไรเขาจะเรียกว่าคลื่น อ่า มีนะมีเบต้ามีเทต้ามี ทีต้าอะไรเงี้ยอ่ามันจะคลื่นสมองอ่ะถ้าเวลาที่เขาไปตรวจอ่ะ คลื่นสมองคนที่หลับ ดีกับสมาธิมันจะใกล้กันอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าคลื่นสมองที่ทำงานปกติมีเสียงดังมีอะไรเงี้ยคลื่นสมองมันก็จะแบบแกว่ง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 เงี้ยเออมันเหมือนกับแบบว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัววัดระดับหนึ่งว่าเนี่ยคนนี้มีสมาธิจริงหรือเปล่าเงี้ยอ่าคือคือมันเหมือนกับแบบว่าอ่ามันสามารถที่จะตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่สะไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตรวจสอบได้ระดับหนึ่งคือคลื่นมันจะบอกเงี้ยอ่า คราวเนี้ยไอ้คลื่นพวกเนี้ย คลื่นพวกเนี้ยถ้าสมมุติว่า เอ่อคนคนสองคนใช่ไหมสมมุติว่าคนหนึ่งมีสมาธิมากๆเงี้ยกับอีกคนหนึ่งไม่มีสมาธิเลยหรือว่าใช้ชีวิตปกติเงี้ย คือคนที่ว่ามีสมาธิอ่ะ เหมือนเหมือนน้ำมันน้ำมันนิ่งอย่างเงี้ยเวลามีอะไรมีอะไรแบบ เอ่อเป็นคลื่นมาเงี้ยมันก็จะรับได้ไง อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่นิ่งอีกคนนึงก็ไม่นิ่งเงี้ยอ่าเหมือนคลื่นมันก็ตีกันมั่วหมดอ่ะอ่าแต่ถ้าคนนึงนิ่งอีกคนนึงแบบสั่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะรับรู้ได้อันนี้พูดแบบวิทยาศาสตร์นะอ่าแต่ว่าโดยโดย โดยความเป็นจริงมันก็ไม่สามารถที่จะแบบทำแบบนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง อ่าแต่ว่ามันมีคนทำได้อะมี อ่าที่แบบทำได้แบบรู้ใจคนอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้มันเป็นเรื่องของคลื่นแต่มันเป็นคลื่นที่เอ่อเป็นคลื่นของอารมณ์อ่ะ อ่า อย่างอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูจิตดูจิตเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือ อ่าจิตตานุปัสสนาใช่ไหมก็จะเป็นสติแบบนึงคือดูว่าเออ ตอนนี้ฉันมีอารมณ์แบบไหน คือโกรธอยู่หรือเปล่าคิดถึงใครอย่างเงี้ยพอดูเสร็จอ่ามันก็จะรู้เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างมันจะมีอารมณ์ก็จะมีอารมณ์หยาบอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธคืออารมณ์ เอ่อโมโหอารมณ์เศร้าอารมณ์นี้ก็คืออารมณ์หยาบอ่าแล้วก็มีอารมณ์กลางๆคือสมาธิที่ทำงานอย่างเงี้ย คืออารมณ์กลางๆแล้วก็มีอารมณ์ละเอียดอารมณ์ละเอียดก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ฌานนะฌานหนึ่งฌานสองฌานสามอันนี้คืออารมณ์ที่ละเอียดขึ้นคราวนี้ก็ดูได้คือดูจิตก็คือเหมือนแยกออกมาอีกชั้นหนึ่งว่าอ๋อเนี่ยตอนนี้อารมณ์ไหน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  อ่าอันนี้ก็มีสติ อ่า คือประมาณว่าทำจิตให้เหนือจากอารมณ์อย่างเงี้ย อ่าพยายามทำจิตให้เหนือจากอารมณ์แล้วก็แยกแยะอารมณ์ต่างๆได้อ่ารู้ว่าอารมณ์แบบนี้มันเกิดจากอะไร อารมณ์แบบนี้เกิดจากอะไรแล้วก็อารมณ์แบบนี้ถ้าสมมติว่าเป็นอารมณ์ที่ไม่ควรจะ ไม่ควรจะ เอ่อไม่ควรจะใช้เงี้ยสมมุติอารมณ์โกรธมากๆเงี้ยเราไม่ควรจะโกรธมากๆเพราะว่ามันทำให้แบบมีปัญหาอื่นได้ทำให้เราแบบผ่านเราก็ละได้ให้มีวิธีการอะไรต่างๆใช่ไหม อ่าก็ เอ่ออันนี้คือก็คือดูจิต อ่าดูจิตอ่ะดูจะดับยังไงอารมณ์นี้อ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้พูดตามทฤษฎีนะ อ่าอันนี้ก็คือสติอ่าอันนี้ มีกายใช่ไหมมีเวทนามีจิตมีธรรมอ่าคือกายก็คือเนี่ยร่างกายเวทนาก็คืออารมณ์อารมณ์อารมณ์หยาบอารมณ์เบื้องต้น อ่าจิตก็คือ อ่าอารมณ์เหมือนกันแต่แบบว่าละเอียดกว่าเวทนา อ่า คืออ่าอย่างเช่นใช่ไหมกายเนี่ยเราดูยืนเดินนั่งนอนกินข้าวหิวข้าวอาบน้ำอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอันนี้คือหยาบเวทนาคือ สุขความสุขความทุกข์หรือว่าอารมณ์เฉยๆอันนี้ก็ยังหยาบอยู่ จิตก็คือจิตนี่จะละเอียดกว่าก็คือ อ่า อะไรนะง่วงนอนบ้างอ่า อ่าหลับบ้างตอนนี้ อ่าโกรธฟุ้งซ่าน เสียใจอะไรเงี้ยก็จะมีละเอียดขึ้นไปพอธรรม ธรรมก็คือละเอียดกว่าหมวดจิตอ่าก็จะมีระดับ อ่า ก็คืออันนี้คือสติอ่าสติ รู้ว่าเออเนี่ย อารมณ์นี้เกิดยังไงดับยังไง อ่าทำไมเป็นแบบนี้แบบนี้อ่า ก็คือศาสนาพุทธก็จะสอนละเอียดเป็นขั้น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  ก็คือถ้าดูในมหาสติปัฏฐานสูตรอ่ะกายก็คือตัวที่หยาบที่สุดคือลม เพราะว่าลมเนี่ยเราเอามือไปแตะใช่ไหม เราเอามือไปแตะที่จมูกเราก็รู้ว่าเนี่ยลมมันออกมาได้เข้าไปได้ใช่ไหมมันรู้ว่าอ่าลมที่เข้าไปเย็นกว่าลมที่ออกมามันอุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่านี่ก็คือหยาบที่สุดละ พอละเอียดกว่านั้นก็จะมีอ่า ร่างกายอ่าบางทีอิริยาบถละเอียดเราขยับนิดนึงอย่างเงี้ยอ่าประสาทมันก็ทำงานนิดนึงรู้ตัวไหมใช่ไหม อ่า แล้วก็ไปถึงเรื่อยๆไปถึงเวทนา โอ้ยตอนนี้มีความสุขจังตอนนี้เฉยๆ อ่าตอนนี้ทุกข์เนี่ย อ่าทุกข์จากภายนอกทุกข์จากภายในคิดขึ้นมาเองเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง จิตจะละเอียดขึ้น จิตก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเรื่องแบบ หดหู่ฟุ้งซ่านง่วงเหงาหาวนอนโกรธเกลียด อ่าอะไรต่างๆมากมายอ่า พอไปถึงธรรมแล้วก็คือเริ่ม เอาจิตไปทำสมาธิแล้วแล้วก็รู้ว่าเอาเนี่ย อ่า มีอะไรที่ละเอียดกว่าอารมณ์พื้นฐานอ่าเป็นอารมณ์ที่ละเอียดจนไปถึงนู่นอริยสัจก็คือ อ่าอารมณ์ผลรวมทั้งหมดก็คือเกิดดับยังไงอ่าทุกสมุทัยนิโรธมรรค คือทุกอย่างมันเป็นทุกสมุทัยนิโรธมรรคหมดแต่มันเป็นภาพเป็นภาวะที่ละเอียดไง อ่ เป็นเหมือนเป็นเหมือนภาพรวมของทั้งหมดอะซึ่งมันจะต้องมีกำลังสติเยอะในการที่จะทำให้มันมี ความเข้าใจตรงนี้มันมันอธิบายแป๊บเดียวไม่ได้ อ่าคือมันนี้มันต้องถึงแบบ บรรลุธรรมหรือว่ารู้แบบ สูงๆไปแล้วเงี้ย